ในอัปเดตเวอร์ชัน ศูนย์จุดสามแปด นะก็จะมีการเพิ่มระบบเปิดปิดกระจกเข้ามาเนาะเป็นกระจกข้างนะครับ แต่ที่ขีดสามขีดข้างล่างจะเห็นลูกศรชี้ลงกับชี้ขึ้นใช่ไหมครับถ้าเราแตะนะครับถ้าเราแตะมันจะเป็นการเปิดแบบทีละนิดแตะนะเดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมเห็นมันเลื่อนลงทีละนิดไหม ถ้าเราแตะค้างไว้มันก็จะเลื่อนค้างแบบนี้นะครับ ทั้งสองด้านนะ ปกติเวลาเราอยู่ข้างในใช่ไหมเราสามารถเอาหัวเนี่ยโผล่ออกไปข้างนอกได้นะแต่ว่าตอนนี้มันติดกระจกละ ก็เปิดกระจกนะครับ เอาหัวออกไปได้ ถ้าแตะมันก็จะเป็นการค่อยๆเลื่อนแบบนี้ครับแตะๆ อันนี้ก็เป็นการอัปเดตเดียวนะครับที่เพิ่มเข้ามาในเวอร์ชันนี้เนาะแล้วก็การอัปเดตใหญ่ครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นแผนที่ใหม่นะครับ การอัปเดตครั้งที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้ทำคลิปเนาะ หลายๆคนน่าจะรู้แล้วนะก็จะมีรถ เข้ามาใหม่นะครับจะเป็นสตรีมสี่รุ่นปีหนึ่งเก้าเก้าห้าราคา หนึ่งหมื่น นะครับ ปีสองพันสี่เนี่ยราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน ปีสองพันเก้าราคา สองหมื่น นะครับแล้วก็ปีสองพันสิบสามราคา สองหมื่นห้าพัน ก็แล้วแต่นะว่าเราจะชอบรุ่นไหนนะครับเอาไปปรับแต่งได้